พี่ฝนหิมะตกละ ไหนไหนไหนจอร์จ นั่นไง ข้างนอกหน้าต่างนั่นน่ะ ไหน เออใช่จริงๆด้วย หิมะตกแล้วนั่นอะไรอะ snowball งั้นเหรอ ไม่ใช่พี่ฝน snowman เขากำลังเล่นหิมะอยู่โอ้จอร์จเอาอย่างนี้ดีกว่า เราออกไปเล่นข้างนอกกันดีกว่านะหุยน่าตื่นเต้นจังเลย
ฝน
ใครเรียกเราเนี่ย
นี่ไงพี่เอกอยู่นี่
ใครเรียก อ้าว พี่เอกเหรอ
ใช่
แล้ว เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ก็อยู่กันต้องนานแล้วนี่ไง
เอาเหรอ ไม่อยากรู้ นี่พวกเรามาเที่ยวบ้านเพื่อนแล้วแบบบังเอิญว่า หิมะตกอะดูดิ
ไหนอะ
เนี่ยหิมะตก หิมะตก
โอ้ยตกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยข้างนอกเฮ้ยตัวอะไรอะ
snowman snowman
snowman เหรอ
ใช่ใช่ใช่เอาอย่างนี้ดีกว่าเราชวนเพื่อนเราออกไปเล่นหิมะข้างนอกกันดีไหมอะ
ไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยพี่ฝนอันนี้อะไรเนี่ย ดูนี่ดิ
อะไรเหรอ
อันนี้มันหูฟังธานอสป่ะเนี่ย
หูฟังธานอสเหรอ มาเร็วมาเร็วพวกเรา
<laughs> ไปทางไหนอะ
นี่ไง
ทางนี้เหรอเอ้ย
เพื่อนเขาบอกว่าไปออกไปหาซานต้ากันเถอะ
เออนี่ไงเขาบอกว่าลองไปหาซานต้าข้างนอกกันดีกว่า
งั้นพวกเราก็ไปกันเลยเนอะ
ทางนี้เหรอ
ใช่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 
ไหนอะ อุ้ย
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีของเล่นใครวางไว้เกลื่อนไปหมดเลยอะ
อุ้ยของเล่นวางเกลื่อนกลาดแบบนี้ถ้าพวกเราโดนไปแล้วก็เราอาจจะล้มก็ได้นะ
เดี๋ยวลื่นหัวแตกหลบๆดีๆนะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ใช่ใช่ใช่ต้องหลบให้ดี โหบ้านเพื่อนนี่แบบอย่างหรูหราเลยอะดูดิ
ตรงนี้มีเวลคัมด้วยพี่ฝน
โอ้บ้านหรูหรามากสวยมาก
ไหนอะ
นี่ไง
เอ้ยมีอันนี้ด้วย
โอ้ยบ้านหรูหรา
มีถุงเท้าด้วยถุงเท้าถุงเท้า
ดูดิดูดิ
เฮ้ยนั่งได้ด้วยเหรอ
ว้าวนั่งได้ด้วยอะ
เฮ้ยเท
เออ่เท่มากเลย
เอ้ยตรงนี้ก็มีเนี่ย
โอ้ฝั่งนี้ก็มีเก้าอี้โซฟาอย่างหรู
อันนี้นั่งได้ด้วยเหรอ
นั่งได้นั่งได้
เฮ้ยนั่งไม่ได้อะ
โหสวยมากเลยอะเดี๋ยวขอแวะเข้าไปดูข้างหลังบ้านหน่อยสิ
ทำอะไรข้างหลังบ้าน
หลังบ้านไปไม่ได้อะทุกคน
ขอล็อกก็ดีเขาแบบที่เก็บอาหารเขาเปล่า
ประตูล็อกประตูล็อกฝั่งนี้ก็ล็อกเหมือนกัน
ประตูนี้ละกัน
ทีนี้ เราก็เหลือแต่ประตูหน้าบ้านแล้วล่ะ
เฮ้ยเบกเจอกล่องของขวัญด้วย
ไหนไหนไหน
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมีกล่องของขวัญ
เฮ้ยได้ของขวัญอะไรมาไม่รู้
แสดงว่า ซานต้าเขาจะต้องให้ของขวัญพวกเราแน่นอนเลยอะ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
โอ้โหดูดิหิมะตกโปรยปลาย
เฮ้ย ใครมาปั้น หิมะเคลี้ยงแถวนี้เนี่ยโห
โอ้โหอย่างนี้ต้องระวังให้ดีนะ
ลูกเบลเลอร์เลยอะพี่ฝน
โอ้ลูกใหญ่มากใช่ใช่ใช่
โอ้ยเกือบไป
ลูกใหญ่มากเลยอะเร็ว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 เฮ้ยพี่เอกตรงนี้
เฮ้ย
มีกล่องของขวัญอีกแล้วอะ
เฮ้ยพี่เอกมาแล้วถึงแล้วเฮ้ยพี่เอกได้อีกแล้ว
เย้
เย
แต่เขาบอ้กว่าให้เราระวัง snowman ไว้ให้ดีนะ เขาอาจจะชนพวกเราได้อะ
เบนเขาบอกว่า snowman พวกเนี้ยชอบไม่ค่อยชอบมองคนน่ะเขาก็เล่นของเขาอย่างเดียวไง
แล้วเป็น snowman ขี้แกล้งด้วยอะ
เหรอเราทำไงกันดีอะ
เราจะต้องระวังเขาอะดี
เราก็วิ่งตามไปเลยได้ไหมอะ
เฮ้ยนั่นไงกล่องของขวัญ
เฮ้ยเบรกเห็นกล่องของขวัญแล้วเฮ้ยเกือบโดนชนเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยเฉียวพี่ฝนไปแล้วอะ
เฮ้ย เป็นไงมั่งอะ
พี่ฝนโดนเฉียวไปอะดิ
ระวังระวังเดี๋ยวล้มลงไปเจ็บนะเนี่ย
ใช่ใช่ถ้าล้มลงไปเจ็บแน่นอนเลยอะอ้าวมาข้างๆได้ด้วยนี่นะ
อ้าว
<laughs>
เพื่อนเอาหน้าไถมาเหรอ
เพื่อนเอาหน้าไถมาดิ
เฮ้ยตรงนี้ดิโอ้โหตรงนี้เขาอะไรเนี่ยอุ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้อันนี้ตีวงกว้างโอ๊ย
พี่เอกว่า พี่เอกวิ่งไปตรงๆก็ดีนะ
อันนี้ตีวงกว้างอะดูดิ
อ่ะ
snowman คนนี้เขาตีวงกว้างอะ วิ่งตามเขาไปพี่เอก
ใช่ต้องวิ่งตามเข้าไป
ใช่ต้องวิ่งตามเขาแล้วล่ะ
พอเขาหัก่มาปุ๊บเราก็วิ่งตามเข้าไป
นี เราก็ไปเลย
แล้วก็วิ่งตามเข้ามา
เก็บของขวัญได้แล้วล่ะ
นี่เอ้ยทำไมเบนมาเร็วแท้
เบนวิ่งมาเร็วมากเลยอะ
อุ้ยตรงนี้เป็นน้ำอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ ระวังถ้าตกลงไปมันจะแข็งหรือเปล่า
อุ้ย ไม่แข็งมันน้ำโดนขาแล้วมันเย็นแล้วมันกระพริบอ่ะ
โอ้ โอ้ ฮึบ
โดดไปดีกว่า
โดดไปดีกว่านี่ได้อีกกล่องนึงแล้วอะ
อุ้ยดีจัง
โอ้พี่เอกดูดิกล่องของขวัญเต็มทางไปหมดเลยอะเต็มทางเดินอะให้เรานำเข้าไปไง
ไหนอ่ะ แสดงว่าเขาวางกล่องของขวัญล่อเรา
ใช่ใช่ต้องวางกล่องของขวัญล่อเราแน่เลยอะดูดิซานต้าให้เราเก็บกล่องของขวัญอีกแล้ว
<laughs> อ๋อ คุณลุงซานต้าให้เราเก็บของขวัญเฮ้ยใครอ่ะ
เราเจอเบนอีกแล้วอะทำไมเบนมาเร็วจังเลยอะ
เบนวาร์ปมาหรือไงเนี่ย
มาเร็วมาเร็วโอ้โหดูดิพระจันทร์สวยมากเลยอะ
ไหนพระจันทร์
เฮ้ย เดี๋ยวจมหิมะ
เฮ้ยพี่ฝน ใช่ทางนี้เหรอ
<laughs> ไม่รู้ดิ
เอาเราไปทางไหนอะ
ตัวเราจมหิมะ
ไปทางนี้เบนบอกให้ไปทางนี้
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ทางนี้เร็ว
นี่ทางนี้ทางนี้
ฮึบ วิ
อุ้ยระวังระวัง
ต้องข้ามขอนไม้เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยขอนไม้ระวังนะ
อุ้ยขอนไม้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกลงไปเนี่ยหนาวแน่นอน
หนาว ใช่ใช่มันจะหนาวมาก
เราจะต้องเป็นหวัด
ฮึบ
คัดจมูกน้ำมูกไหลไอจาม
โอ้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 อึบ
อุ้ยเกือบหล่น
ฮึบ ฮึบอุ้ย
อีกนิดเดียวถึงแล้ว
อีกแล้ว เราเจอกล่องของขวัญอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมเบนมาก่อนอีกแล้วอ่ะ
พี่เอก
<laughs>
ระวังข้างหน้ามีเพนกวิน
ดูนี่ดิตัวกลมดิกเลย
<laughs> ดูดิ
เฮ้ย
อุ้ยเพนกวินน่ารักจังเลย
เป็น เพนกวินใส่สเก็ตด้วยพี่ฝน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันถลายด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันไหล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 มันไหลมันไหล
แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ
ก็ต้องตามเพนกวินไปละมั้ง
ตามเพนกวินไป
ใช่ใช่ต้องตามเพนกวินไปเร็ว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 
ตามไปทางไหนอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเพนกวินเขาจะชนเราแล้วอ่ะ
เพกเลาะขอบในอยู่อ่ะ
เร็ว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 
เป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรละมั้ง
แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนชนเนี่ย
ต้องตามเพนกวินไปอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงไหนอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยเหรอ อุ้ยทำไมเบนมาเร็วอีกแล้ววะ
เออทำไมเบนมาเร็วจังเลยอ่ะ
โอ้ย
มันมีประตูวาร์ปเหรอ
นี่ไงเขามีให้เลือกว่าจะไป อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เปล่าแล้วก็อันนี้เป็นไข่อีสเตอร์
เออนี่ไข่อีสเตอร์อันนี้วันวาเลนไทน์นี่หิมะ
แล้วก็อันนี้ประตูหิมะไปตามหาซันต้า
ประตูหิมะนี่ใช่ไปตามหาซานต้าแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรหรอเฮ้ยอันนั้นวันฮาโลวีนแน่นอนเลยอ่ะ
ฟักทองอ่ะ อ๋อไม่ไปเราจะไปหาซานตาคลอสเราจะเอาของขวัญ
ใช่ใช่ใช่เราจะไปหาของขวัญมาเร็ว
ไปเลยนะ
วึบมาแล้ว
อุ้ยโดนดูด
วิอะไรอ่ะ <laughs> ให้เราเลือกประตูด้วยอ่ะ
เอา
แล้วเราจะเลือกประตูไหนอ่ะ
ประตู1ประตู2ประตู3
เดี๋ยวนะหุยพี่เอกดูดิ ข้างล่างมันมีแบบ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เราไปทีละประตูไหม
ให้เราไปที่ประตูใช่ไหมอ่ะงั้นเราไปประตูที่1ก่อน
เฮ้ย
ไปแล้ว
เปิดมาเจอของขวัญเลย
โห ของขวัญแบบอย่างใหญ่เลยอ่ะ
พี่ฝนทำไมหนึ่งมาโผล่ห้า
โอ้
<laughs> หนึ่งมาโผล่ห้า
ของขวัญแบบใหญ่มาก
เฮ้ยแล้วก็มีประตู4ให้เราไปอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยพี่เอกโดนประตูดูดเข้าไปแล้ว
โอ้ย ประตูดูดแล้วเหรอ
โหมาโผล่นี่เลยอ่ะ17อ่ะ
โอ้ยไปแล้ว
อยู่ไหนเนาะ
อยู่นี่ไง
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ลูกตุ้ม
เฮ้ยเราเจอกล่องของขวัญ
ลูกตุ้มลูกตุ้มลูกตุ้ม
มันไม่ใช่ลูกตุ้มมันคือนี่มันคือไอ
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะที่ห้อยไอเนี่ยต้นคริสต์มาสอ่ะ
ลูกกระพวนน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่ประดับต้นคริสต์มาสอ่ะพี่เอก
ไปกันดีกว่าเอาทำไมกลับไป9อีกแล้ว
ไปแล้ว ไม่รู้สิ กลับมาที่ประตู9งั้นเหรอเอ้าเดี๋ยวอันนี้มา14
เอามา14พี่เอกว่ามันวาร์ปแปลกๆอยู่นะ
มา candy อ่ะ
เออหิวเลยอ่ะ
โหน่ากินมากเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนมา23เอ๊ะนี่ใครอ่ะเอาน้ำเหรอ
น้ำไงน้ำ
โอ้ น้ำมีสไตล์เป็นของตัวเองตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลูกอม candy
อ๋อมันวาร์ปขึ้นมานี่เลยเหรอ
ให้เราไปที่ไหนอ่ะ ฮึบ ฮึบ
อุ้ย
ระวังตกนะ
เสียวเลย
โอ้ย candy แบบอันเล็กมาก
มาแล้ว
<laughs> มีประตูให้เราเลือกเยอะเลยอ่ะ
เออแล้วพอเข้ามาปุ๊บประตูก็ดึงเราเข้าไปทันที
เออประตูดึงเข้าไปแล้ว
เฮ้ยเจอเบน
เขาบอกว่าอะไรหรอ
มาเร็วมาเร็ว
เอ้าเจอกล่องของขวัญ
เออเขาบอกว่า ระวังหมา
ให้เราระวังหมาเหรอ
นี่ beware of dog
เดี๋ยวนะ
ห้ามเข้า
ห้ามเข้าด้วย
นี่ซานต้าเลี้ยงหมาแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
สงสัย
ฮะ
อ่ะไปเร็วพวกเราเฮ้ยโอ้โหจมหิมะไปแล้วว่ะเฮ้ยเบียก
ไป เฮ้ยพี่เอก
<laughs>
<laughs>
ไอ้พี่ฝนชอบหิมะ
เฮ้ยเรากลายเป็น snowman ไปแล้ว
เฮ้ย พี่เอก
เอาทำไมพี่ฝนกิ้งเร็วขนาดนั้นน่ะ
อยู่ไหนอะ เฮ้ยไม่รู้ดิพี่ฝนไปแล้วอะ
โอ้โห
อุ้ยหล่นลงมาแล้วหล่นลงมาแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยทุกคน
อุ้ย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 
โอ้ยกิ้งดุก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 โอ้โห
ว้าว อุ้ยหล่นมาแล้ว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 
เฮ้ยเราจะจมทะเลแน่เลย
เราตกแล้ว
เราจะลงทะเลเปล่า
ตึบ โอ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยเบรกมาทับพี่ฝนทำไมเนี่ย
นอนอยู่นี่ใครอะ
พี่ฝนเอง
ใครกิ้งมาด้วยคนหนึ่งเนี่ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บกล่องของขวัญแล้ว
เฮ้ย
โอ้ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่มากเลยอะ
เฮ้ยต้นคริสต์มาสสวยอะเนี่ย
ต้นใหญ่มากเลยดูดิ
เฮ้ยน้ำไปนู่นเราต้องกระโดดขึ้นทางนี้
เพื่อนเราไปแล้วอะ
เอ้ยเบนนายมาไง
เบนมาแต่ไกลเลยอะเบนมาถึงก่อนเราอีกอะ
เขาบอกว่าให้หากุญแจจากอะไรนะที่ทำการเวิร์กช็อปของซานต้าอะไรสักอย่างนี่แหละ
แสดงว่าเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนี้ดิ
ใช่แล้ว
โห
เพกว่ามันกระโดดแล้วงงมาก
กระโดดแล้วงงเหมือนกันดูดิมันเป็นไอ้เนี่ยมันเป็นลูกๆ
เฮ้ย ตกงงอ่ะมันโดนโอ้ย
มองไม่เห็นน่ะ
พี่เอกหล่นลงมาล่างสุดเลย
มันมองเห็นเป็นต้นไม้อ่ะดูดิ
เฮ้ย พี่เอกลงมาล่างสุดเลยทุกคนต้องกระโดดใหม่เลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
แต่ไม่เป็นไรเราจะพยายาม
โอ้ย
ขึ้นไป
เฮ้ยถึงแล้ว พี่เอกพี่ฝนถึงแล้ว
ทำไมพี่ฝนถึงเร็วจัง
เฮ้ยเจอกุญแจแล้ว
เฮ้ย
เจอกุญแจแล้ว โหดวงดาวคริสต์มาสสวยมากเลยอะ
ไหน
กุญแจนี่ไงเจอแล้ว
โอ้ย I have a key โอ
แล้วเราจะลง้ทางไหนอะเนี่ย
เท่
ลงทางไหนลงทางนี้นะเฮ้ยมันเดินลงได้เลยเนี่ยดูดิ
สุดๆแล้วก็ เอาลงไปเลยแล้ว
ว้าย
เรากระโดดลงไปเลยไม่ได้เหรอ
ตกลงมาแล้วลงมาแล้ว
เรียกว่า กระโดดลงน่าจะเร็วกว่านี่
เอากุญแจไปเปิดตรงไหนอะ
นี่ไงซานต้าเวิร์กช็อปนี่ว่า
ซานต้าเวิร์กช็อปเนี่ยเหรอ
ใช่ไหมโอ้โห
โหดูบ้านซานต้าดิหลังใหญ่มากเลยอะ
โอ้โหฮารุฮาลาสุดๆ
เฮ้ยสวยอะบ้านแบบบ้านสวยอะแต่ละหลังคือแบบสวยมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว ขอบ้านเอาไว้
โอ
ในใจเธอก่อนสักรูปเลย <laughs> บ้านสวย
้ บ้านสวยใช่ใช่ใช่ดูดิ บ้านอย่างสวยเลยอะ ดูดิดูดิโหบ้านสวยมาก
เราทำไงอะเราเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่ต้องให้เราเข้าไปข้างในเปิดประตูเลยใช้กุญแจไข
มาดิมา
อุ้ยประตูแบบอย่างใหญ่เลยอะ
เฮ้ยพี่เอกโดนดูด
เฮ้ยไปแล้ว โดนดูดเข้าไปแล้ว
พี่ฝน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยโหสวยอะนี่ในบ้านซานต้าใช่ไหมอ้าวเบนนายมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
นี่คืออะไรอะ บ้านซานต้าเหรอ
เขาบอกว่าน่าตื่นเต้นมากบ้านซานต้านายจะตื่นเต้นอะไรเหมือนนายรู้จักซานต้าอยู่แล้วเลย
โอ้ ดูดิดูต้นคริสต์มาสต้นนี้ดิ
อยากได้
สวยจังเลย
อยากได้อยากได้อยากได้
สวยมากเลย โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะสุดยอดเลย
แต่เขาว่าซานต้าอยู่ข้างในนี่แหละ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ว้าว
โห
มีของขวัญโอ้ประดับประดาสวยมากเลยนี่ใครอ่ะ
พี่ฝนนี่ใครเนี่ย
น่าจะเป็นลูกสาวเปล่า
ลูกสาวซานต้าเหรอ
น่าจะใช่นะลูกสาวซานต้า
เออแต่พี่เอกว่าเหมือนคนนั้นเลยคนที่พี่ฝนเอาไปเต้นเลียนแบบเขาอะ เบลล่าโพสเบลล่าโพส
คนไหนอ่ะเบลล่าโพสเหรออุ๊ยโอ้พี่เอกซานต้าวางกับดักไว้ด้วยอะ
ฮะเขากันขโมยดิ
<laughs> กันขโมยเหรอ
มาเร็ว
พี่ฝนระวังให้ดีนะเออนั่นไงว่าแล้วเชียวว่าจะต้องโดน
เอ้ยทำไมพี่ฝนกระโดดไม่ค่อยได้เนี่ยรอบนี้
จอมันใหญ่เกินไปอะดิ
แอบประโทษจอพี่เอกก็จอใหญ่เหมือนกัน
เออโอ้ยโอ้ยถึงแล้ว
ไป
เข้าประตูมาโอ้
อุ้ยอันนี้มันโรงงาน
อุ้ยอะไรอะ โรงงานซันต้าเหรอ
ใช่โรงงานทำของขวัญน่ะ
โอ้โรงงานใหญ่มากเลย
เราต้องรีบไป
อุ้ยเบียกไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แบบใจเย็นๆเอ้าโอ้โหเรากลายเป็นของขวัญไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย <laughs> กลายเป็นของขวัญไปแล้วอะเร็ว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 ว้า
วิ่ง
ว้า
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ไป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 ่
วิ ง
โอ้ย โอ้ยเก็บกล่องก่อน
รอดแล้วอ่ะ
อุ้ยมันมีทางนี้อีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ระวังนะอันนี้แบบดูโอ้ย
เร็ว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 โอ้ย หยุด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 
จะบอกให้ระวัง
พี่ฝนไปแล้วพี่ฝนไปแล้วถึงแล้วถึงแล้วจอร์จ
วิ่งแล้วจ้าเอ้ยโหยังโดนอยู่อีกอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอก กล่องของขวัญมันกิ้งลงมา โอ้เอาไงดีอะกล่องของขวัญกล่องใหญ่มากเลย จะไปทางไหนรอดเนี่ย
รอดแล้วจ้า
อุ้ยกล่องของขวัญมันกิ้งลงมาทางนี้อะ
แล้วเราต้องทำยังไงอะ
เราต้องหลบกล่องของขวัญนะดิ
เราต้องหลบหรือเราต้องลง
ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าพี่ฝนหลบก่อน
เราต้องไปข้างๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไปแล้ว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 ค่อยๆหลบค่อยๆหลบ
โอ้ยมันกิ้งอย่างนี้แล้วเราจะไปรอดไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงพี่ฝนออกมาแล้ว
อย่านะอย่านะ
มาแล้ว
เฮ้ยกล่องของขวัญกิ้งลงมาแล้วทุกคนกิ้งลงมาแล้วอุ้ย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 
เอ้ยเกือบไป ทางไหนเนี่ยจะหล่นทางไหนเนี่ย
นี่กล่องของขวัญนี่นี่เป็นไง
สุ่มทางเอาโอ้โหย
นี่
รอดรอดโอ้ยเขายังชั่วหน่อย
ทุกคนทุกคนทุกคนจะหล่นลงตรงไหนเนี่ย เฮ้ย
ถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วย
โอ้ยเขายังชั่ว หล่นไหมหล่นไหม
ช่วยด้วย
หล่นไหม
ดึงแขนทีช่วยด้วย
ดึงดึง ดึงดึงดึง
ช่วยด้วย
ดึง
ทำไมพี่เอกต้องมาติดอยู่ตรงนี้
ดึง เร็ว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 ดึงแล้วดึงดึงดึง
โอ้แล้วทำไมต้องมีร่องอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้
อ้า
ย
ยตกไปแล้ว
อะไรเนี่ย
อะไรของพี่เอกเนี่ย
ไอ้อะไรกัน
มาเร็วเร็ว
อุ้ยเพื่อนตัวแตกอ่ะ เราเห็นแบบคาตาเลยอ่ะ
มาเร็วเร็ว
เรากำลังไปเรากำลังไปเรากำลังไปใจเย็น
ช้าจริงๆเลย พี่เอกนี่เล่นกันอยู่ได้
ๆรอบนี้ไม่มีพลาด
กระโดดมานะกระโดดมานะอย่าลืมนะ
รอบนี้ไม่มีพลาดนี่ <laughs> ผ่านแล้ว
โดด เออโอ้ยเข้าประตูแล้ว เข้าไปแล้ว
ให้มันรู้สมั่ง
โอ้ my god
เดี๋ยว
โอ้ my god
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้ยกล่องของขวัญมโหฬาร
เฮ้ย คือ อะไรอ่ะเฮ้ย
คือกล่องของขวัญ
ประตูอะไร
โอ้ยกล่องของขวัญแบบใหญ่มาก
แล้ว
เร็ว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 
ทำไมพี่เอกรู้สึกว่ามันเอียงเอียงไปเอียงมา
อุ้ยมันใหญ่มากเลยอะ
หรือว่าเราอยู่ในกล่องของขวัญแล้วมันเอียงไปเอียงมา
ไม่รู้ดิ
หุย
ดูเหมือนว่าเราจะต้องรีบขึ้นไปนะ
นี่เราตัวเท่าเชื้อราเองเหรอเนี่ย
ตัวเจ้าเชื้อราโหพูดซะ
ดูดิ
<laughs> เราจะต้องขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยมีเชือกอะไรไม่รู้พี่ฝน
ใช่ใช่ใช่ต้องรีบปีน
เฮ้ย
ปีนได้ไหม
ไม่รู้พี่เอกจับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แล้วมันจับไม่ติด
เฮ้ย ขึ้นแล้วโอ้โห เพียกเร็ว
กำลังกระโดดเกาะอยู่ เฮ้ยขึ้นไปดีทุกคนอ้าว ไม่ต้องกระโดดปีนได้เลย
มาเร็วมาเร็ว
ไหนอะ
เอาแล้วนายพี่ฝนไม่ขึ้นไปอ่ะ
เดินปีนได้เลยเหรอพี่เอกก็กระโดดแทบตายนึกว่าต้องกระโดดเกาะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สู่ความเมืองว้างอันไกลโพ
ขึ้นไป้แล้ว
น
อะไรเนี่ย
เอ๊ะ เฮ้ย
<laughs> ทำไมเรามาอยู่ในห้องเบนล่ะ
อะไรของเบนเนี่ย
อะไรเนี่ย Merry Christmas หรอ
เฮ้ย โอ
โอ้
้
ย
ย